ถ่ายเสื้อผ้าลงขายออนไลน์ให้ได้แสงใสแบบนี้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดแสงกันนะครับ ถ่ายเสื้อผ้าลงขายตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ อยากจะถ่ายพวกเสื้อผ้าพวกนี้ให้มันดูสวยแสงใสๆนะครับ แต่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้ไฟอะไร ใช้ softbox อะไรนะครับ เพื่อให้ได้แสงที่ใสแล้วก็เคลียร์นะครับสำหรับคนงบไม่ได้สูงมาก วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำแล้วก็วิธีการจัดแสงด้วยนะครับทำให้ได้ภาพใส แล้วก็วิธีการจัด prop การจัดเสื้อทำให้เสื้อเนี่ยมันดูดีดูน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้ง setup ต่างๆนะครับ ในการจัดแสงกันแล้วก็แนะนำอุปกรณ์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ หลักๆที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ไฟนะครับของทาง Yongnuo นะครับ ตรงนี้เป็น Yongnuo Lux 100 Pro นะครับ 1 ตัว 2นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ softbox แบบ lantern หรือว่า softbox แบบซาลาเปาทำไมผมถึงเลือกใช้ softbox แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เราจัดแสงกันนะครับ แล้วก็จะเป็นขาตั้งไฟนะครับ แบบไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสามารถหาได้นะครับประมาณนี้กับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาจัดแสงถ่ายภาพเสื้อลงขายช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับทำให้มันดูน่าสนใจแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดแสงกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นสมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดแสงกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะตั้งขาก่อนนะครับ ตั้งขาไฟให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวไฟเนี่ยขึ้นไปติดตั้งกันนะครับ ขาไฟจะใช้เป็นขาไฟใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ ให้มันแบบสูงๆหน่อย เพราะว่าแสงที่ส่องลงมาเนี่ยจะได้เคลียร์นะครับ ต่อมานะครับเป็นไฟเนี่ยเราก็จะติดตั้งตัวไฟเนี่ยเข้าไปที่ตัวขาไฟได้เลยนะครับ ก็ใช้งานปกติซึ่งตัวนี้เป็น Yongnuo Lux 100 Pro นะครับ เราก็สามารถที่จะติดเข้าไปกับตัวขาตั้งไฟของเขาได้เลยนะครับ เป็นมือจับไฟนะ ผมก็ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาตัวไฟเนี่ยไปติดตั้งกับ ตัวขานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่มีอยู่ในชุดของเขานะครับ ไม่ได้ใช้เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัว Yongnuo Lux 100 Pro เนี่ย ตัวมือจับของเขานะครับ สามารถใส่แบตเตอรี่ NPF พวก 790 970 อะไรต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาแล้วก็ทำให้เราสามารถเปิดไฟแบบไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ไฟตรงก็ได้นะครับ Reflector ตัวนี้ผมจะยังไม่ได้ใช้นะครับ จะเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน ตอนนี้ setup ของเราได้ตัวไฟได้ขาตั้งไฟมาเรียบร้อยนะครับ อะแดปเตอร์ที่มีอยู่ในชุดเราก็ต่อสายให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก อันนี้ผมก็เสียบปลั๊กไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไฟพร้อมใช้งานแล้วซึ่งไฟ Yongnuo LUX100 Pro เนี่ยมีกำลังไฟที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะให้แสงที่ค่อนข้างสว่างแล้วก็เคลียร์มากๆซึ่งไฟตัวนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ก็ได้นะครับ สีส้มเนี่ย 2,700 เคลวินนะครับจนไปถึงแสงขาวแบบนี้นะครับก็คือ 6,500 เคลวินนะกำลังไฟอย่างที่บอกไปว่า แรงสว่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ปรับลดเพิ่มไฟเนี่ยก็ง่ายมากๆโอเคเราได้ตัวไฟมาแล้วได้ขาไฟเรียบร้อยนะครับต่อมาก็คือตัว softbox ตัว softbox ตัวนี้นะครับเป็น softbox แบบ lantern หรือว่า softbox แบบลูกซาลาเปานั่นเองนะครับทำไมเราถึงเลือกใช้ตัว softbox ตัวนี้นะครับการที่เราใช้ softbox แบบ parabolic เนี่ยแสงมันจะมาแบบทางเดียวนะครับมันค่อนข้างที่จะจัดแสงยากแต่ถ้าเกิดใครต้องการเล่นแสงเงาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เลยแต่ว่าวันนี้ผมต้องการแสงแบบเคลียร์ๆนะครับต้องการไฟที่กระจายแบบทั่วถึงก็เลยใช้เป็นแบบ lantern นะครับตัวนี้เป็นแบบถอดประกอบได้นะครับสามารถหุบอะไรต่างๆได้ผมก็แค่กดลงไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บให้มันขึ้นเป็นรูปนะแล้วก็เอาตัวสลิงด้านในของเขาเนี่ย ดึงมาเลยครับ แล้วก็คล้องปั๊บ กดให้มันเข้าล็อกนะครับในแต่ละก้านนะ โอเค นี่ครับกดไปเลยเมื่อเข้าล็อกเสร็จสรรพนะครับเราก็สามารถปิดได้เลยนะมันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้แหละการที่มันเป็นลูกกลมๆแบบนี้มันก็จะให้แสงที่ค่อนข้างสว่างแล้วก็ทั่วถึงนะครับผมก็จัดให้มันเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บ นี่เรียบร้อยครับได้แล้วนะครับแล้วคราวนี้เราก็เอาตัว softbox ตัวนี้ครับ ไปติดตั้งกับตัว ไฟของทาง Yongnuo LUX100 Pro ได้เลยไฟตัวนี้ตัวเมาส์ของไฟเขานะครับจะเป็นแบบ Bowens mount นะก็เป็นเมาส์ไฟสากลทั่วไปจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ติดตั้งกับพวกตัว softbox ใหญ่ๆแบบนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับเห็นไหม เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เป็นลูกกลมๆนะครับแสงที่ได้นะครับมันจะเหมือนกับหลอดไฟกลมก็คือกระจายสว่างแบบทั่วถึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบโคมไฟเคยเห็นไหมครับโคมไฟที่มีจานเนี่ยมันก็จะโดนบังคับนะครับการใช้ softbox แบบ parabolic มันก็จะเป็นแสงแบบนั้นแต่ตรงนี้มันจะเหมือนแสงหลอดไฟกลมนะครับกระจายสว่างแน่ๆเลยครับเราได้มาแล้วนะครับซึ่งไฟในวันนี้ที่เราจะใช้ถ่ายนะผมจะยืนถ่ายฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยืนถ่ายฝั่งเดียวกับตัวไฟผมจะตั้งไฟไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ยกขึ้นไปสูงหน่อยนะครับประมาณนี้นะ แล้วผมก็ล็อกกดก้มตัวไฟเนี่ยลงมา ประมาณนี้ ให้ได้แสงที่สว่างนะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเร่งไฟได้ พอผมเร่งไฟเนี่ย มันก็จะสว่างแบบทั่วถึงเคลียร์มากๆเลยสำหรับแสงนะผมปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ้ย เราจะถ่ายยังไงนะครับ ให้ได้ภาพที่สวยนะ ซึ่งวันนี้ เราใช้เป็นสมาร์ทโฟนถ่าย เพราะฉะนั้นผมก็จะมีตัวขาตั้งตัวนี้นะครับ เป็นตัวขาตั้ง MS19 นะครับของทาง KNF นะ ก็เป็นขาที่ค่อนข้างใช้งานได้สะดวกสบาย สามารถตั้งเป็นขา tripod แบบนี้ได้ แล้วตัว MS19 เนี่ย เป็นหัวแบบ magnetic หรือว่าหัวแบบแม่เหล็ก ซึ่งโทรศัพท์ของเราเนี่ยสามารถที่จะติดได้แบบนี้ปึ๊บ หรือว่าใครจะถือถ่ายก็ได้นะ จะถือถ่ายก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟตัวนี้แสงเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างเพียงพอแน่นอนนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์แล้วก็เป็นเฟรมเดิมเนี่ย ผมก็เลยต้องใช้ตัวขานะ เวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เฟรมเดิมแบบเป๊ะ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 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราถือถ่ายเฟรมเนี่ยมันก็จะโยกไปโยกมาขยับไปขยับมานะครับ เพราะฉะนั้นถึงแสงพอแต่เราถ่ายเป็นแบบ product นะครับ เราจะใช้ขาตั้งนะครับ เพื่อให้ได้เฟรมเดิมตลอดเวลา เมื่อเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะยืดตัวขาเนี่ยได้แบบง่ายๆ ก็คือการยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับก้มเงยได้นะ เป็นตัวโยกแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่าย ซึ่งตอนนี้ผมได้ set up ไฟนะครับ วางตำแหน่งตัวไฟไว้เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มจัดแสงกันนะครับโดยการที่เราจะวางตัวกล้องไว้ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าทำไมถึงต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราถ่ายเป็นแบบหลาย ๆ ตัวแบบนี้ การที่มีขาตั้งกล้องเนี่ย ภาพของเราก็จะอยู่ในเฟรมเดียวกัน อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายกขึ้นมาถ่ายแบบนี้เฟรมอาจจะเคลื่อนได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ขาตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมกางกว้างแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วผมก็เสยขึ้นปุ๊บนิดนึงนะ เห็นไหมครับว่าเอ้ยมันติดขานะ ผมก็จะยกทำให้ขาเนี่ย มันหุบน้อยลง แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ล็อกไว้ได้เลย ผมก็จะได้เฟรมที่ต้องการนะ เมื่อผมวางเสื้อเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีการจัดเฟรมกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลย ตัวที่ผมอยากจะถ่ายนะครับ ก็คือตัวนี้ นะผมจะยกขึ้นมัน ขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับปุ๊บ โอเค ยกขึ้นไปได้สูงนะครับ ตัว ขาตั้งตัวนี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมา crop กันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเฟรมที่ผมจะถ่ายเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยไป crop ตัวภาพกันอีกทีหนึ่งจัดเฟรมให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันสมดุลกันใช้จุดตัด 9 ช่องตรงนี้ให้มันอยู่ตรงลายตรงกลางนั่นเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดไฟหลักนะครับ ผมปิดไฟหลักปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไฟด้านหลังด้วยที่เป็นไฟสีน้ำเงินนะครับปุ๊บปิดหมดแล้วตอนนี้มืดหมดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆถ่ายนะครับไม่มีไฟสตูดิโอเนี่ยถ้าเกิดมืดขนาดนี้ใช้ไฟนีออนนะครับ แสงไม่สวยแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะเปิดไฟเลย ง่ายครับ ตอนนี้แสงเริ่มมานะครับ การที่ใช้เป็นแบบ lantern แบบนี้คือแสงที่ได้มันค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับ แล้วการวางตำแหน่งไฟเหมือนที่ผมบอกนะครับ ตำแหน่งไฟอยู่ตรงนี้เราก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ อย่าไปถ่ายใต้ไฟ ถ้าเกิดถ่ายตรงนี้ถือถ่ายตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีเงา มันจะมีเงาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟส่องมาตรงนี้ เราก็ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ เราก็จะได้แสงที่ค่อนข้างเคลียร์นะครับ แล้วยิ่งเป็นมือถือนะครับ มือถือแบบนี้ การที่แสงน้อยเนี่ยภาพมันจะไม่คมชัดนะครับ มันจะเป็นวุ้นนะ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดสักประมาณ 20% นะครับประมาณ 20% อันนี้คือแสงสว่างขนาด 20% ของทาง Yongnuo Lux 100 Pro นั่นเองนะครับ แสงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ปุ๊บผมจิ้มโฟกัส ผมกดถ่ายครับ ปุ๊บ รูปภาพที่ได้ครับ น้อย นะครับ ก็ ยังพอมีอยู่นะ ผมดูอย่างเงี้ยเนี่ยผมลองขยายดูเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันมีน้อยนะ ภาพมันยังไม่คมสุด เพราะฉะนั้นผมจะเปิดแสงอีกนะครับ จะเร่งแสงอีก การที่เราใช้มือถือเนี่ย มันไม่เหมือนกล้องใหญ่นะครับมันค่อนข้างที่จะคุมยาก เพราะฉะนั้นผมจะเปิดสักประมาณ 50% ส่องมาที่เสื้อนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนของเราวัดแสงนะครับ แล้วก็ลดแสงลงมาหน่อยซิโอเค กด 1 2 ปึ๊บ กดถ่ายนะครับเราลองมาดูภาพกันว่าภาพเนี่ยมันคมไหม โอเค เริ่มคมขึ้นมาละ เริ่มคมขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเริ่มใช้ได้ละ คราวนี้ผมจะลองวัดแสงแล้วก็กดลงอีกทีหนึ่ง กดลงประมาณนี้เลย แล้วก็เปิดกำลังไฟเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ มันมืดสนิทมากๆเลย ผมเปิดสุดๆเลย ผมจิ้มวัดแสงครับ กด ถ่ายปึ้ง นี่ครับ รูปภาพที่ได้ โอเค ตอนนี้รายละเอียดต่างๆนะครับ คมและใช้ได้แล้วนะครับ นี่ รายละเอียดต่างๆ ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ มาคราวนี้เราได้แสงที่ต้องการนะ ตอนนี้ไฟของผมนะครับ เปิดอยู่ที่ประมาณ 70% นะ การที่เราใช้สมาร์ทโฟนถ่ายเราอาจจะต้องใช้แสงเยอะหน่อย ซึ่งต่อมานะครับในการถ่ายให้ดูดีนะ เราก็ต้องมีการจัด setup นิดนึงนะครับ ถ่ายแบบนี้รูปภาพที่ได้มานะครับ มันก็จะดูแบบเฉยๆธรรมดาเหมือนแบบ รีบถ่าย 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 รีบถ่ายลวกๆนะครับ เราต้องมีการจัดเซตให้นิดนึงจากภาพแบบนี้ครับ ผมจะเอาไม้แขวนเสื้อออกนิดนึง แล้วก็ในการถ่ายพวกนี้เสื้อนะครับ เราอย่าไปให้เสื้อมันตึงมาก เสื้อตึงมากนะครับ มันดูตั้งใจไป เพราะฉะนั้นเราจะมีการจัด setup นะครับ ผมจะ เหน็บตรงนี้ แขนมันเข้ามา มีการจัด รูปลักษณ์รูปทรงให้กับเสื้อผ้าแล้วก็ปลายหุบๆเข้ามานะครับ ตัวนี่ประมาณนี้ ปลายหุบๆเข้ามานะครับ ปึ๊บ เราจะเห็นลายตรงกลางเนี่ยเด่นชัดมากๆ เมื่อเราจัดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นรูปทรงของเสื้อผ้า เห็นมิติของเสื้อผ้านะครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เด่นชัดเลย นี่แขนก็ไม่ต้องกางออกไปมาก อยู่ประมาณนี้ ปึ๊บเอาไม้ออกนะครับ ตอนนี้เราเอาไม้ออกเรียบร้อยประมาณนี้ทำให้ลายตรงกลางเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมา โอเค ไม่ต้องเรียบมากให้อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือรูปทรงที่ได้นะครับคราวนี้เราอาจจะหา prop นะครับ หา เรื่องของตัว background ต่างๆ มาเพิ่มเติมให้เขานะครับ เดี๋ยวผมจะหา background มาเพิ่มเติมอันนี้ผมมีกระเป๋าอยู่นะครับ ผมก็อาจจะเอากระเป๋าเนี่ย มาวางทำให้สีเนี่ยมันดูแบบตัดกันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ดูดีขึ้นไหมดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นจากเมื่อกี้มากๆเลยแล้วก็ผมจะเอาต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยดอกไม้นะครับ มาวางโอเค ดูดีมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้ที่มันดูแบบนิ่งๆเฉยๆเลย ใส่ prop ใส่ foreground อะไรต่างๆนะครับ ดูให้มันเข้ากันกับแนวเสื้อที่เราขายนะ อย่างเช่นแบบนี้ ผมขายเป็นเสื้อแบบเสื้อแนววินเทจนะครับ ผมก็จะเอาพวกของวินเทจต่างๆเนี่ยมาใส่ให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะหาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะลองเอากล้องแบบกล้องพวกกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย มาวาง ปุ๊บให้มันดูอัปเกรดราคาของเสื้อผ้าของเราเนี่ยให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ผมจิ้ม โฟกัสล็อกแสงนะครับ กดถ่าย 1 2 ปั๊บ แล้วคราวนี้เราก็ใช้ setup เนี้ยในการถ่ายได้เลยนะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ใช้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราวางเรียบไปแบบนี้แขนเขิงกลางนะครับ มันก็จะกินพื้นที่ในการถ่าย ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่ามันดูแบบ กินพื้นที่มากเกินไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยพับตรงช่วงรักแร้แบบนี้นะครับเป็นเทคนิคเลย นี่พับช่วงรักแร้แล้วก็เอาปลายกดๆมาแบบนี้ ปลายกดๆมาแบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นตัวลายตรงกลางเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้วยนะครับ โอเค ผมก็ขยับให้มันเฟรมมันได้นะครับปุ๊บได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ในการจัดทรงเสื้อผ้านะ ผมก็กดถ่ายปรับได้แล้วนะครับ รูปนี้ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วกับการถ่ายภาพของเรานะครับ ง่ายมากๆนะครับ แค่ มีตัวไฟนะ ตัวไฟเนี่ยถือว่าสำคัญ ภาพเสื้อของเราเนี่ยสวยไม่สวยนะครับ แสงเคลียร์ไม่เคลียร์ขึ้นอยู่ไฟแล้วก็การเลือกใช้ softbox นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายพวกเสื้อผ้าแบบนี้นะครับ แล้วต้องการแสงแบบเคลียร์ๆเราก็ใช้ตัว lantern แต่ถ้าเกิดใครต้องการเล่นมุมแสงนะครับ ต้องการเล่นเงาก็ใช้เป็น parabolic นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมใช้เป็น lantern วางไว้ตรงนี้ด้านบนของตัวสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ทิ่มตัวไฟเนี่ยลงมานะ มันก็จะได้แสงที่ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ทั่วถึงมีเงาเล็กน้อยนะครับ ต้องการให้มันมีเงาเล็กน้อย เพื่อให้ได้ แสงเงานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดแสงแบนเกินไป มันก็อาจจะไม่สวยนั่นเองนะครับ และนี่แหละครับคือ setup ที่ผมได้นำมาจัดแสงถ่ายภาพกันในวันนี้นะครับ ขาไฟตัวไฟ Yongnuo Lux 100 Pro Lantern Softbox นะครับ แล้วก็ตัวขาตั้งมือถือเพื่อทำให้เฟรมภาพเนี่ยอยู่เฟรมภาพเดียวตลอด ถ้าเกิดใครถ่ายเสื้อหลายตัว แล้วก็สมาร์ทโฟนของเราแค่นั้นเองครับ สามารถถ่ายงานถ่ายเสื้อผ้าของเพื่อนลงขายช่องทางออนไลน์ได้แบบง่ายๆ แล้วก็แสงสวยด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการจัดแสงหรือว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายเสื้อต่อ เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย